สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อีกแล้วครับกำนันนกมาช้าครับรอ หนึ่งชั่วโมง เท่าไหร่
แปดขาดสามสิบโล
สิบแปด โอ้เกิน ประมาณนะวะ
ไม่ได้เลยเนาะ
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ค่อยได้เลย นี่ครับทำเล่นๆครับทำเล่นๆสิบสองไร่ได้สิบแปดตันกว่าครับมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำรถเกี่ยวครับ เอ่อรอกำนันนกอยู่เกือบชั่วโมงครับ วิ่งไม่ทันครับเราเกี่ยวเต็มอุ้มก่อน ยืนขัดหลังยืนขัดหลัง เอ่อ รับรถร่วมไหมครับ รับรถเข็นร่วมไหมครับ วิ่งทันไหมครับ
ไม่ทันครับ
ใช่เหรอครับรอชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับเมื่อกี้
มันมันช้ามันช้าอย่างอื่นครับ
อ่า ไม่ใช่นะครับ อ๋อจับเสืออยู่เสือมันโดดมาขวางทางรถครับ ช้าเรื่องเดียวครับ เอ่อสภ.คลองหานนะครับอยากมีตังค์ใช้นะครับ มาดักกำนันนกได้ครับเป่ารวยเลยครับ
โอ้ย เดี๋ยวไปตักทำไมครับ
ดักเลยครับอยากมีตังค์ใช้นะ
เขาไม่เชื่อ
ฮะ
เขากะเขากะไว้สิบแปดตันเขาไม่เชื่อแม่งขาดสามสิบโลเอง
อ่ะ
โทรโทรไปถามมันใจเลยว่า เฮ้ย
ได้เท่าไหร่ความชื้น
สามสิบสี่
สามสี่
เจ็ดสามสิบครับ
ก็ไม่น่าเกลียดนะเม็ดยังนิ่มๆอยู่เลยนะ <laughs> เม็ดโคตรน่าเกลียดเลยนะ ดีแต่เม็ดมันไม่แตกอะ เม็ดนิ่มๆแต่ตัวนั้นน่าจะแห้งกว่าเยอะเลย แปลงนั้นแห้ง น่าจะสักยี่สิบห้า
โอ้โหยี่สิบห้าเลย
ยี่สิบห้า ใครขายไม่ได้ราคาบอกบอยนะจ๊ะบอยจัดให้ครับ
เขาปิดไฟยังเนี่ยแกเปิดก่อน
ทำไม
ฮะ
ใครจะมาเปิดไว้ตอนนี้ จับดูดิ เอาเถอะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ที่เราพูดไป
<laughs> เดี๋ยวก็ เออมีเรื่องมีเรื่องครับมีเรื่องที่บอยฟัง มีเรื่องที่บอยฟังครับ เอ่อ เมื่อวาน ก็มีเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ก่อนครับ เอฟ ซี โทรมาให้ไปเกี่ยวให้ครับ เพิ่นอยู่แถววัฒนานครครับเพิ่นบอกว่า มันมีสิบห้าไร่กับนัดเท่าเกี่ยวผมลองปักหมุดดูครับมันเกือบหกสิบโลครับขาเดียวนะ ประมาณสิบห้าไร่ ใจก็อยากไปเกี่ยวให้ครับแต่ว่า เพิ่นก็บอกว่าจังไหนต่อเนาะ ที่แรกก็ไปเกี่ยวให้อยู่ช่วยค่าน้ำมันเทรลเลอร์ไหม เพิ่นก็บอกว่าจังไหนต่อเข้าก็บ่กล้าขอครับ อ่าผมก็บอกว่าหารถแถวบ้านไปมันมันไม่คุ้มครับค่าน้ำมันเทรลเลอร์เรามันไม่คุ้มแค่สิบห้าไร่เอง ไปตั้งหกสิบโลไปกลับก็ร้อยยี่นะครับ อ่า ผ่านไปสองอาทิตย์ครับเมื่อวานเมื่อวานเพิ่นโทรมาครับเพิ่นโทรมา เพิ่นบอกว่า มีรถเข้าไปเกี่ยวให้แล้ว ตั้งแต่ พูดแหละครับ ไปเกี่ยวได้ประมาณ ไม่ถึงครึ่งครับไม่ถึงห้าไร่หรอกได้ประมาณเจ็ดตันครับ มันนี่เขาก็บอกว่า ดินมันโลม รอมันแห้งก่อน รอมันแห้งก่อน มันนี่ ก็ผ่านไปสองอาทิตย์แล้วครับ มันยังไม่มาเก็บให้เลยครับตอนนี้ก็เขาต้องจ้างคนไปไล่นกทุกวันนะครับไปไล่นก วันนี้มันกับ เกิดมากกำลังเคยพอนี่แหละครับเกิดมากกำลังเคยพอนี่แหละ ผมไม่เคยเจอนะครับไม่เคยเจอเคสนี้เลย เพราะว่า มีรถเกี่ยวมาสิบกว่าปีครับ รถเกี่ยวเบิกเงินไปห้าพันครับ เกี่ยวได้ประมาณสี่ไร่แต่ได้ประมาณเจ็ดตันครับ เบิกเงินไปใช้แล้วครับเบิกเงินไปห้าพัน แล้วก็ เจ้าของไร่นี่ตามเช้าตามเย็นตามทุกวันครับเพราะว่าเขาไม่ไหวครับไล่นกมันนี่ เขาโพดมันร้อยสี่สิบมือแล้วครับมันนี่ มันหักครับ ข้อมันหักลงแล้วมันจะร่วงลงดินแล้วครับ เขาก็ตามแล้วตามอีกก็ว่าเดี๋ยวกับติดงานศพเดี๋ยวกับไข่อันนี้ ฟังความข้างเดียวฟังความข้างเดียวกันครับอันนี้เพื่อนว่ามาก แล้วผมบอกว่ามันมีด้วยเหรอ เกี่ยวไม่เสร็จ แต่เบิกเงินไปใช้ก่อน ผมเกิดมาผมไม่เคยเจอเคสนี้ครับ ผมบ่เคยพ้อว่ารถเกี่ยวโกงเจ้าของไร่ครับผมมีแต่ว่าเจ้าของไร่โกงรถเกี่ยวก็ได้หนาโกงรถเกี่ยวครับไม่เคยเจอครับ อันนี้ก็ฟังหูไว้หูครับมันเป็นเคสที่แบบว่าน่าจะเชื่อแต่สำหรับผมแปลงที่ผม ไปโซ่ขาดกับเอ่อพี่หมูพี่หมูไปโซ่ขาดมา เขาก็ตามผมไปเกี่ยวเช้าเย็นครับตามแต่ว่าผมบอกว่าผมไม่ไปแล้วก็ให้หาคันอื่นเลยก็คือว่า ผมไม่ปิดกั้นผมบอกให้เอาคันอื่นไปเกี่ยว แล้วตัวที่ผมเกี่ยวไว้ผมก็ไม่เอาตังค์เพราะว่าเราเก็บงานให้เขาไม่เสร็จครับเขาไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียส อันนี้ก็เป็นเคส เราไม่ได้บอกเขาตรงๆครับไม่ไปเกี่ยวหรืออะไรบอกเขาตรงๆครับเรา อย่าทำให้เขาเสียความรู้สึกครับอาชีพเขา ได้เห็นเขาบอกได้ครับเมื่อวานเพิ่นโทรมาเพิ่นจะไปซื้อคันใหม่เลยมันศูนย์หลาย จะไปซื้อเพิ่นว่ารถเกี่ยวมันจักล้านเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้อเพิ่นว่าคือพ่อมีเงินอยู่เพิ่นว่า อันนี้ก็ขออนุญาตเอามาเป็นเคสตัวอย่างเนาะเคสตัวอย่างบอกสู่ฟัง ไม่เคยเจอครับผมไม่เคยเจอเคสแบบนี้ แล้วก็ แบบจังไดล่ะ ผมไม่เคยมีหรอก <laughs> เกี่ยวบ่แล้วแต่ว่าเบิกค่าเกี่ยวไปก่อนเนี่ย บ่าวอาจซิ่งแหลกนะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์ครับเป็นเรื่องเว้าสู่ฟังครับ มันเรื่องจริงจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะอันนี้ผม ผมก็ไม่รู้จักรถเกี่ยวคันนั้นแล้วไม่รู้จัก เอฟ ซี เป็นการส่วนตัวก็มีแค่โทรคุยกัน ไอ้ใจผมก็ว่าจะช่วยอยู่แต่ว่า มันไกลเนาะ ผมก็ว่าจะขอเขาก็ว่าถ้าขอเขาก็ให้ไอ้เราก็ไม่รู้เราก็เกรงใจเดี๋ยวว่า อย่างว่าเขา ข่มขู่นะ ผมก็เลยแบบไม่กล้าพูดอะไรต่อก็นึกว่าเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยครับเมื่อวานโทรมา ผ่านไปเกือบยี่สิบวัน <laughs> เขาพูดเพิ่นเสียหายเบิดครับ เอ่อ <laughs> บางทีก็ นี่แหละเกิดมากำลังเคยพอนี่แหละ รถเกี่ยวเบิกเงินไปก่อนหาพันว่าสัน แต่ไม่มาเก็บให้อ้างนู่นอ้างนี่ ถ้าไม่มาหรือไม่อะไรจริงๆ ก็ อย่าให้ความหวังเขาครับอย่าบอกให้เขารอ แต่ว่าสิ่งที่ตัวเองไปเจาะไว้แล้วครับรถเกี่ยวคันอื่นเขาบ่อยากตามเขาบ่อยากเก็บ บางทีมันไม่คุ้ม ผมก็เลยบอกตรงๆว่าเออแปลงนั้น ถ้าคันอื่นมาเก็บถ้าเขาจะคิดเต็มผมก็ไม่ซีเรียส ก็บางทีก็คิดคิดในส่วนที่เราเกี่ยวไปไว้ด้วยก็ถือว่าเป็น เป็นค่าทำขวัญหรือว่าค่าอะไรอะไรเข้ามา ไม่รู้ครับถ้า ถ้าผมเจาะให้ไม่เสร็จผมเกี่ยวให้ไม่เสร็จเพราะว่ามันไม่คุ้มครับเราเกี่ยวแล้วหินมันยัดโซ่มัน มันบ่ได้ก็บ่เฮ็ด แล้วก็อย่าเฮ็ดให้เขาเสียหายก็คือว่าคันที่เขาไปตามน่ะ บางทีเขาไม่ได้เกี่ยวแล้วเขาได้เต็มในส่วนที่เราเกี่ยวผมก็บ่ซีเรียสครับเพราะว่า ถือว่าเพิ่นไปเอ่อ ไปเมียนขี้เมียนเหี่ยวให้เฮา เฮาอาจจะบ่เก่งเราอาจจะทำไม่ได้คันอื่นอาจจะทำได้ แต่ว่าดูดินแล้ว มันไม่แห้งครับมันไม่แห้งแล้วเอ่อแปลงนั้นมันลงผานสามไว้ด้วยครับมันเป็น มันเป็นทรายเป็นทรายกับลูกรังครับ แล้วมันเละครับก็คือถ้ารถมันเหยียบมันก็จะไหล ไหลถมข้อโซ่ มันก็สิประมาณนี้ครับ กับผู้ใดเก่งว่าให้ย่อนโซ่เกี่ยวให้เอ่อ แค่หย่อนโซ่เกี่ยวก็เกี่ยวได้ก็ลองเบิ่งครับผมก็ถือว่าเป็นอาจารย์ครับก็ถือว่าเก่งผมก็ ถือว่าถ้าตัวเองทำไม่ได้ก็คิดว่าตัวเองไม่เก่งบ่มีความสามารถขนาดนั้น แล้วก็ไม่ปิดกั้นเจ้าของเขาครับก็ อยากให้เขาได้บ่อยากให้ผู้ใดเสียหายอยากเกี่ยวให้ทุกคนแหละครับถ้ามันเกี่ยวได้ บางทีมันก็ไม่ไหวครับนี่ตอกโซ่ในขี้ตมนะครับมันบ่ม่วนนี่ครับสองทุ่มมาตอกโซ่ในขี้ตมนี่ กว่าจะแบกแม่แรงกว่าจะแบกไม้แบกค้อนลงไปครับ เนาะ อันนี้มันก็ เป็นเคสตัวอย่างเว้าสู่ฟังครับ บางทีหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องบ่นเรื่องอะไรก็ ฟัง ฟังไว้แล้วก็เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ มันคือหน้างานจริงบางทีชีวิตจริงครับ ผมเชื่อว่ารถเกี่ยวทุกคันอยากเกี่ยวให้ทุกคนนั่นแหละครับ ถ้ามันบ่เหนือบ่ากว่าแรงถ้ามันบ่ไหวอีหลีก็บอกเพิ่นครับบอกเพิ่นตรงๆบอกเพิ่นตรงๆบ่ไหวแล้วครับผมเกี่ยวให้บ่ได้ครับบ่แม่นว่าผัดวันประกันพรุ่ง มันสิเสียหายครับจั่งข้าวโพดเพิ่นร่วงเพิ่นเหี่ยใส่ขี้ดินนี่ มันก็บ่คุ้มครับ เห็นใจกันทั้งสองฝ่ายครับ อ่า เรื่องจริงเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ฟังความเพิ่นมา เพิ่นเว้าสู่ฟัง ก็เห็นใจกันครับ บ่ได้อีหลีก็บอกเพิ่น หรือว่าถ้าเกี่ยวบ่แล้วก็บอกเพิ่น ก็คืนเงินเพิ่น ไม่รู้ครับ ถ้าผมเกี่ยวไม่เสร็จ <laughs> เออ หรือว่า ถ้าเราไปเกี่ยวแล้วมันจม เออ มันจมแล้วเรา มันไปต่อบ่ได้ หรือว่าบางทีมันเลนมันหยังก็บอกเพิ่นตรงๆครับ บอกเพิ่นดีๆ ไม่ไหวก็คือไม่ไหว เหมือนผมไม่ไหว ผมไม่อยากเสี่ยง แล้วก็มันไกลด้วยครับ ผมต้องวิ่งไปประมาณยี่สิบกว่าโล แล้วก็เข้าไปประมาณอีกสี่ห้าโลครับ เข้าไปในซอยลึกอีก มันนี่มัน มันก็บ่คุ้มเราครับ เราก็เลยว่าบอกเพิ่นไป บอกนายหน้าบอกเพิ่น ว่าไปเกี่ยวบ่ได้ดอกครับ แล้วส่วนที่เราเกี่ยวไว้เราก็ ไม่ให้เราก็ไม่ซีเรียส หรือว่าส่วนที่เราเกี่ยวไว้แล้วก็ยกยอดให้คันที่ไปเก็บงานให้ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ที่จริงเราก็ไม่ได้แล้วครับ เราเปลืองน้ำมันไปตั้งกี่รอบ แล้วไปเกี่ยวไว้ตั้งสองอุ้ม รถเข็นก็ไปวิ่งตั้งสองเที่ยวครับ มัน มัน มันบ่คุ้มทั้งสองฝ่ายครับ ถ้ามันแห้ง ถ้ามันแห้งอีหลี เราก็เต็มใจจะไปเก็บให้ครับ แต่ว่าเขาไปแล้วโซ่ขาดอีกมันก็บ่ไหวครับ เนี่ยก็คือได้ครับ มันอาจจะแฉะจะเลนบ้าง แต่มัน มันไม่มีลูกรังไปยัดข้อโซ่ครับ มันก็บ่ซีเรียสหยังเนาะ อันนั้นไปเล่นไปลงผานสามไว้ครับ เพราะว่าเพิ่นตั้งใจสิปลูกมัน แต่ว่าเพิ่นหาลำมันบ่ได้ เพิ่นเลยไปหยอดข้าวโพด ปัญหามันก็อยู่ตรงนั้นครับ มันก็เลนติบัดนี้ จักสิว่าจั่งใดครับ เนาะ นี่ก็เป็นเคสตัวอย่างครับ เกิดมาบ่เคยพ้อ มันมีอีกหลายอย่างเราก็นำเสนอเล่าสู่ฟังครับ มันอาจจะบ่เข้าหูผู้ใดแหน่ก็ ถ้าฟังแบบมีสติก็เอาไปย้อนคิด ก็ปรับปรุงหรือว่าเบิ่งเอา เพื่อคนมีแนวทาง ชาวไร่หรือว่าชาวรถเกี่ยวนำกันครับ สวัสดีครับ